สวัสดีครับวันนี้ทุกคนก็อยู่เกม Minecraft กันนะครับ ซึ่งนี่คือ part ที่สาม แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่นหมดแล้ว คุณเบคไหนบอกผมทีสิ
อยู่นี้
ไม่ก็เห็นอยู่นี่ไง ก็ให้เห็นด้านหลังด้วย โหมดซื้อดาบ โหมดกดตู้ เอ ที เอ็ม ซื้อดาบใช่ไหม
ใช่
งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ไหนท่านหัวหน้าเซิร์ฟ ไหนลองแนะนำให้หน่อย
นี่ ตู้ เอ ที เอ็ม นั้น ไอ้นั่นนะมังอะอันนี้ อันนี้
นะ
creeper เกือบระเบิด
อืม วิธีใช้อ่ะ
นี่หยอดบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไป แม่งเอาดินนะมั้ง
เอาดินหยอดเอาดินหยอดเนี่ย
หยอดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็กดปุ่มนี้
ผมไหน
นี่ แล้วก็เลือก เลือกกันเลยว่าจะเอาเงินกี่บาท
มีทอง มีเงิน มีเพชร มีมรกตอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ เพชรแสนหนึ่ง
แล้วเงินน่ะ
เงิน เงินอะไร
เงินนี่
อันนั้นเหรอ
อืม
น่าจะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วแล้วทองอ่ะ
เอ้ย ห้า ทองห้าสิบ
แล้วเนี่ย
เออ ค่อยกดเอาดิ กดเอา จะเอาไหนกดเอา
มรกตแม่ง
จะได้รู้
อ่ะ นี่ไง เอากลับมาเนี่ยเหรอ
เอาแค่นี้
อ่ะ กลับมาดิ ห้าสิบบาท โอ้ สมจริงดี แล้วทำไงต่อรอบเนี้ย
อืม แล้วแม่งจะเสกดาบอะไรเสกไปเถอะ อันหนึ่ง
อือหือ
ขี้เกียจสร้างร้าน แม่งแค่สร้างตู้ เอ ที เอ็ม ก็ จะบ้าตายอยู่แล้ว
งั้นขอเอาเป็น เสื้อเกราะนี่เท่าไหร่ดี
เสื้อก็ ก็ประมาณ
แล้วขอแค่เสื้อตัวเดียวพอ
พันหนึ่งอะ
อาจจะ
รองเท้าก็ประมาณห้าสิบอะมั้ง
เสื้อเกราะพันหนึ่งใช่ไหม
เอ้ย ใช่เสื้อเกราะพันหนึ่ง
หลบไป thank you
มันใช้ไม่เป็น เอ็งอย่ามั่ว เดี๋ยวเราบอกวิธีใช้เดี๋ยวบอก
ไม่ไปไปมามา
เดี๋ยวบอกวิธีใช้ อ่ะ เอ็งหยอดเข้าไปแล้วเหรอ
ยังไม่หยอด ใครเป็นเลยวะ ใครเป็นเลยวะ
เอ็งเข้า เอ็ง
เอ็งโดนซอมบี้ตีตาย
เอ็งหยอดตรงนี้ อ้าวกลับ ไม่เป็นไรเลย อ้าว
ใช้ตู้ เอ ที เอ็ม อื่นก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวช่วยด้วย
เอ้ยมีแต่ตู้นี้ตัวเดียวที่ใช้ได้
แอล
เดี๋ยวปิดใหม่
โอ้ยยังไม่ทันเลยเลย เอาเงินมา ถุยลืมไว้เอาโธ่
มันใช้ยากเลย
ด้านหลังมีซอมบี้อยู่ cover หน่อย
เออ อ่ะ เอ็งเอาเพชรไปเลย เราให้สามแสน เอ้ย เราให้สี่แสน อ่ะ เราให้สี่แสน
กี่แสนเหรอ
อืม
จริงไหมเนี่ย อาจจะเออ ถอยไปห่างถอยไปห่าง
ถอยดิ เอ้า ไม่เอาอ่ะ
เอ็งเยอะมากก็ถอยไปห่างเลย เบค โอ้ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
โอ้โห
สามล้าน โอ้ย หลุดเลย
อ่ะตายเลย อือหือหลุดด้วย ไม่ใช่ เอ้ยเราไม่หลุด
ถ้ามันเกรียนอ่ะ
น่าเบื่อว่ะ เบื่อไอ้นี่แหละ
เออ ไอตัวปัญหาเดดพูลน่ะ
แม่งเอาดาบตูมา เอาดาบค่อยมา
drop แป๊บนึง
ดาบค่อยมา
อ่ะ drop ไปแล้ว เดี๋ยว drop ไปสองอันเลย แดกเซอร์ของเราเอง จุดเกาะตรงเสื้อนี้เท่าไหร่นะพันหนึ่ง
ใช่
แล้วทองนี่มันกี่บาท
เสื้อเหล็กนะ ถ้าเสื้อเพชรประมาณไอ้นั่นแหละ
เออ
เท่าเพชรนั่นแหละ
เอ้า มาแย่งไงตังค์ทำไมอ่ะ
เอ็งไม่หยอดเข้าไปก่อนนะ
อ๋อ
อย่าลืม อย่าลืม
เอาดิน <laughs> เอาดินหยอด
เอ้ย เอา เดี๋ยวทางจะรู้ เดี๋ยวทางจะรู้
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวเราต้องไปทำบัตรประชาชนกันใช่ไหม
เออ ใช่ ไปไปไป
อืม บัตรประชาชนอยู่ไหนวะ มีแต่บัตรที่ยับเยินมาเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs> ทุยคนละบัตร เฮ้ย เอาให้มันสมจริงหน่อย
คุณแก นี่ เรามีบางอย่าง เราติดไว้อยู่สองอัน บัตร บัตร เอ ที เอ็ม ติดไว้อยู่หน้านี่ อ่ะ แล้วให้อันหนึ่ง
เฮ้ย ไงได้แล้วบัตรที่ เอ ที เอ็ม ยังไง
โอ้โห
ยังไงดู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 
เสียดาย
ยังไงบัตร ที เอ็ม ดู
นี่แหละ เอาโห ไม่ใช่อันนั้น
บัตรแม่งอ่อนเกิน อยากจะแล้วปุ๊บ เอาเป็นปลูก ปรี๊บ เอากลับมา
ก็เอาอันนั้นออกดิ บัตรออก
เอาอาจจะเออ
เอา กดอะไรมั่วซั่ว
ร้อยหนึ่งกับ โหเหล็กพันหนึ่งเลยอ่ะ
โอเค เองต้องมีนะ ถ้าเองไม่มี เองห้าม แล้วเองก็หมด
ทำลาวาดิเป็นการซื้อของ
เองจะซื้อเนื้อก็ได้นะ
เบบี้เบงเบง
เนื้ออันละบาท เสื้อ
เราซื้อเสื้อเกราะหนึ่งตัวก็พอ
อันนี้เราควรเล่น เองจะซื้อเพชรก็ได้นะ
ไม่เอามันโกงไว้
เพชรล้านหนึ่ง
ขออย่างหนึ่งด้วย เอ้ย ไม่ใช่ ดาบนี่ราคาเท่าไหร่ดาบเหล็ก เอ้ย ดาบทองอ่ะ
ดาบทองเหรอ
อืม
ก็ประมาณพัน
ที่กูต้องไปกดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ร้อยหนึ่ง มีแค่สี่ร้อยครับตอนนี้ <laughs> บริจาคทำอะไรเงี้ย เบบี้เบงเบง
นะตู้เนี้ยกว่าจะสร้างได้
เอ้ย
แม่งอยากเตะทิ้งอะ
นี่ใส่บัตรพันหนึ่งอาจจะเออโอ้ย นี่เอากลับมา เอ้ย
เฮ้ยทามอย่าลืมกดเงินแล้ว
ลืม
อย่าลืมสู้กันนะ เอ็งกดไม่เป็นเหรอ
เอ้า อันนี้เป็นเป็นเงินปลอม
ฮะ
อันนี้ต้องเป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็น โกลเด้นอินกอนงั้นบริจาคให้กับทามไป
เอ็งเสกเหรอ
ไม่ได้เสกมันได้มาเฉย เบงบีเบงบีเบง ดาบทองพันหนึ่งใช่ไหม
กูเอาเองดีกว่า
นี่ซื้อไปเลย เบงบีเบงบีเบง
เราสร้างเองเองเชื่อปะล่ะ
แล้วปืนอ่ะหนึ่งกระบอกอ่ะธนูแหละ
ไม่มีไม่มีเอาธนูเหรอ
เออ แล้วชอบเรียกก็ปืน
เท่าไหร่ดีวะห้าพันเอ้ย
ห้าพัน
พันห้า
พันห้า งั้นทองหนึ่งก้อน
แล้วธนู ธนูนะลูกละบาท
เงินปลอม อีกแล้ว อืม
โอเคงั้นเราเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเครื่องกันนะ
ชาติไหนจะได้อ่ะ
พูดอะไรอะ
ไม่ได้ไม่ได้สมัครบัตรประชาชน ที่เมื่อกี้ที่บินนะดูหน้ามัน
ผลอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ดูมันไม่ทำอะไรตัวรปภมาจับหน่อย
เชอะ
รปภรปภ
เอ็งอย่าตามเรามานะ
เนี่ยตามเลยเนี่ย
เออมามาเข้ามาเอ้ยอย่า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 
โอ้ยโอ้ย
มันเข้าไม่ได้เข้าได้คนเดียว
กดชิปดิไม่เข้าได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยทามจะเข้ามาแล้วอ่ะเอ้ยพอดีเลยเราจะกดตู้ เอ ที เอ็ม นิดหน่อย ทามมันก็ตามมา
อ๋อมันมีเพชร
ใครมันเอา เอ ที เอ็ม มาใช้เป็นสองการ์ดวะเนี่ย เบบี้เบงบีเบง <laughs> เอ้าไปเฉย ทามมันได้เงินปลอมอะ เดดพูล
อ่ะมันรู้เหรอ
เปล่า เราลโอ้ย
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อเพชรแป๊บ
เราจะเอานี่หนึ่งอัน กับนี่หนึ่งอัน แล้วก็เอาการ์ดออก
เออมันต้องอย่างนี้หน่อย
โอ้ย ร้อยหนึ่ง ไอ้เหี้ย เงินปลอม มาแย่งทำไมเนี่ย
นี่แหละเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อให้
มาแย่งทำไมแย่งทำไม
เนี่ย หมดเลยเนี่ย
เงินปลอมมีขยะทิ้งบ้างไหมเนี่ย ยัดแมงมัวสัว
ไม่ต้องทิ้งหรอก เอ้ยเงิน
พูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อให้
<laughs> เดี๋ยวเราใส่บัตรเครดิตแป๊บ
บนหา
เออ <laughs> คุณเนี่ย ร้อยหนึ่งแอนพันหนึ่งจำได้ปืนนี่พันห้าใช่ไหม อ่าเอาบัตรเครดิตออก เอา เอาเอา นี่ร้อยหนึ่งนี่ได้มาได้มาแล้ว เอาห้าสิบบาทมันจะไงอะ เบงเบงเบงห้าสิบบาทนี่ทำอะไรได้
โอเคเราตรวจสอบเสร็จแล้ว
เอาไปเลย
ไข่แม่งกดบ่อยอย่างวะไอเบียร์ใช่ไหมเนี่ย
โบนัส โบน เราอยู่นี่ ไอ้เออทิ้งบัตรทีเอ็ม เบบี้เบงเบงอย่าพูดน้องชายดิเบียร์เราแซนเรียกไปในน้องชายเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแป๊บ
ยัดให้หมดเลย ไม่รู้กี่บงกี่บาทยัดให้หมดเลย
เพชรกี่บาทนะ
ยัดให้หมด วันนี้ของร้านยังลืมเลยคิดดู
มันจะเรียนมา
ฟิงซื้อมาแล้วกระสุนกระสุนปืนหนึ่งแพ็คนี่กี่บาทเหรอ
อะ
กระสุนปืนหนึ่งแพ็คนี่กี่บาทเหรอ
หนึ่งแพ็คหมายความว่าไงกระสุนเหรอ
เออหกสิบสี่นัดเนี่ย
ก็ บอกว่าอันละบาทไง
อันละบาท
ลูกละบาทอะ
อ๋อไม่มีตังทอนใช่ไหมแล้วมันไปเอาบัตรแล้วมันไปสมัครตั๋วมันได้มันมาได้ไงอ่ะเบบี้เบงบีเบง <laughs> อยากฆ่าแม่งแล้วเนี่ยไปซะเถอะวิมันซื้อแอปเปิลทองขโมยเยอะไรไหนกะตื้อดึงดึงดึง
เงินปลอมเงินไม่ปลอมเองก็เอาไปเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะ
ถือว่ามันมีมูลค่าเหมือนกัน
ใครมันมีอินเตอร์ขุดวะงั้นขอติดหนี้กันนะลูกละบาท
เจอกี่บาทอะ
ก็บอกว่าลูกละบาทเหรอหนึ่งแพ็คก็หกสิบสี่แล้วตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะมีแต่เงินหลักกลางไม่มีเงินหลักทอนจะทอนไงอ่ะ
เรามีเงินเยอะไม่เป็นไรเรามีเงินปลอม
มันยังไม่รู้
เงินปลอมบอกว่าใช้ได้หมด
ปล้น
ปล้นปล้น
แล้วมันโจรนั่นเนี่ยใส่หน้ากากเนี่ยเสื้อสูทเนี่ย
อ้าวหาย
แล้วชื่อว่าแดเรนด้วย
เบียร์อ้าวไม่ใช่
เดดพูล
ถามหายไปไหนโอ้โหดูมันดูมันเสก pickaxe
ใช่
ถามอย่าเสกดิก่อนจะซื้อของอะไรก็บอกก่อน
ชื่อของชื่อ
แล้ว pickaxe อ่ะ
เออเห็นอยู่เลยเห็นถืออยู่อะ
pickaxe เองตายหลักฐานอะ
โอ้ยแล้วเหยียบเลยวะ
เองจะซื้อของอะไรเองก็บอกเราก่อนด
ใคริเป็นไรวะเบงบีเบงบีเบงวนดิ
<laughs> เฮ้ยอย่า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 เอาเอาคืนทำอย่า
เฮ้ยสี่ร้อยเบบี้เบงบีเบง
โอเค
แต่มันโจรนะ
รู้สึกว่า
ดึงดึง
เฮ้ย เราแบบ เอ้ย เรามีบอสให้ ให้ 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 ให้นั่นอยู่นะ เรารู้ว่าบอสทำยังไง เอาเป็นบอสอะไรดี
บอสเบบี้เบงเบง
เอ้ย ถาม เอาบอสอะไร บอสซอมบี้หรือว่าอะไร หรือว่าแม่มด หรือว่าอะไร ฮะ ฮะ เอ็งบอกว่าเอ็งจะซื้ออะไร
อย่าไปบอกวิธีซื้อ
เอ็งจะซื้ออะไร
ซื้อเบบี้เบงบีเบง
เอ็งจะซื้ออะไร
เบงเบงเบง
เราไม่บอกนะ กางเกง กางเกงก็พันหนึ่งอ่ะ
ใช่ ก็เอาไปจ่ายอย่างนี้ดิ ตามเรามาตามเรามา จ่ายตรงนี้ น่ะด้านในอ่ะ ตังทอนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว เบงบีเบงบีเบ
เฮ้ยอย่าตีแมวเราดิ
งโอ้ไปปาสปีดเลย
ไอเวน อย่าตีแมวเราดิ
แมวบ้านพี่เสือ
แมว
เสือ
เอาไปแบบมา โอเคเรา
เอาฝนออกให้หน่อย frame rate ตก
โอเค
ขอบคุณ
โอเคเรามีบอสซอมบี้อ้าว
เผื่อ
เด้งดึง ลืมเปิดโหมด ไม่ดึงดูด
เปิดเหรอ ของกินให้แค่กด ATM ซื้อมาใช่ไหมเนี่ย
ไอ้บอสเลือดพันหนึ่งนะ อ่ะ เอ้ย มาช่วยหน่อยดิ เนี่ย ตี
เบบี้เบบี้เบง
ไอ้บอสมันเลือดพันหนึ่งนะ บอสอะไร ก็ไอ้นี่ไงซอมบี้
เบบี้เบบี้เบงยังไม่ว่างนะ นายจ๋า เดี๋ยวขอทำคลิปก่อน
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
เออเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
เอ้ยแม่งจะสิบห้านาทีแล้ว
ของเราสิบสี่นาทีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยสิบห้านาทีรีบปิดคลิปเลย รีบบอก
สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ
<laughs>
โอ้ย เมื่อกี้
เร็วเลยครับ
สี่สิบเก้า
โอ้
เอ็งเท่าไหร่
จะจะจะสิบห้าแล้ว ขายดาบ ขาย โอ้ยโดนไปฝากตุดนั่นเลย
แล้วว่ามันเลยได้
โอ้ย
มันเลยได้
ก็รู้นะ
เป็นไง
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมต้องขอลากลับไปแล้วครับ
อ้าว
จะไม่กราบทำไมวะ
อันนี้ก็พูดกว่าจะพูดอีก
ผม เพื่อ ผมต้องออกจากคลิปนี้ครับ
พึ่ง
ตัดคลิปก่อนนะครับ งั้นผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
เลยสิบห้านาทีได้เพื่อ
แล้วก็
อืมแม่งฟ้าผ่า